ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีเพื่อนบ้าน รอบที่ดินเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ข้อเสียของมันก็คือ ห่างไฟฟ้าห่างคอนกรีตประมาณ250 เมตรนะครับ ประมาณ250 เมตรเนี่ยพื้นที่ของเรา เห็นไหม6 ไร่1 งาน นะครับกว่านะครับ อยู่ในตำบลหนองสลายอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้ คือหน้าที่ดินนะครับ อยู่ทิศทางหน้าที่ดินของเรานะครับ แต่ไม่ใช่ของแปลงของเรานะครับ ที่ดินแปลงนี้พิเศษก็คือว่า มีคลองส่งน้ำนะครับ รอบที่ดินเลยนะครับ ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นคลองส่งน้ำนะครับ เนี่ยเห็นไหม คลองส่งน้ำนะครับ คลองส่งน้ำนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นคลองส่งน้ำนะครับ เห็นไหมเนี่ย ด้านข้างก็มีคลองส่งน้ำนะครับ ด้านข้างก็มีคลองส่งน้ำ พื้นที่6 ไร่นะครับใบโฉนดกุดแดง ห่างอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ย้ำว่าห่างอำเภอดอนเจดีย์ประมาณ1 กิโลครึ่ง ถึง2 กิโลนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ บรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ มีเพื่อนบ้านรอบข้างนะครับ ย้ำว่าอยู่ในกลางทุ่งนานะครับ ที่ดินแปลงนี้ มีเพื่อนบ้านรอบที่ดินนะครับ บรรยากาศ อยู่ในกลางทุ่งนานะครับ ย้ำว่ามีเพื่อนบ้าน นะครับ เนี่ย รอบที่ดินนะครับ ไร่ละ 350,000 บาท นะครับ ไร่ละ 350,000 บาทนะครับ โฉนดกุดแดงนะครับ ราคานี้พร้อมราคาหักโอนเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ทุนท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อรองกันหน้าแปลงได้เลยนะครับ ที่สวยมากเลยนะครับ เป็นที่ ทำ นานะครับ เป็นที่ทำนา รอบเขตก็จะมีต้นประดู่นานะครับ มีต้นประดู่นารอบเขต ลักษณะอย่างแบบนี้เลย นะครับ น้ำไฟนะครับ ประมาณใช้คำว่าประมาณ250 เมตรนะครับ ต้องต่อเข้ามาครับ น้ำและไฟนะครับ เป็นถนนลูกรังนะครับ เป็นถนนลูกรังห่างจากคอนกรีต นะครับห่างจากคอนกรีตมาประมาณ250 เมตรนะครับ น้ำไฟต้องต่อนะครับ ประมาณ250 เมตรนะครับ ราคานี้เหมาะสมนะครับ ที่สวยนะครับ ได้บรรยากาศนะครับ ห่างจากอำเภอดอนเจดีย์ เพียงแค่ประมาณไม่เกิน2 กิโลนะครับย้ำว่ามาประมาณนะครับ ประมาณ2 กิโลนะครับ ห่างศูนย์ราชการอำเภอดอนเจดีย์ วัดโรงเรียน นะครับโรงพยาบาลนะครับ สถานีตำรวจและอำเภอนะครับ เพียงแค่ไม่เกิน2 กิโลนะครับ จากกรุงเทพก็ประมาณ120 100 กิโลนะครับ ประมาณ100 กิโลนะครับ น้ำอุดมสมบูรณ์แน่นอนทำนาได้3 ครั้งนะครับ ในที่แปลงนี้ อยู่ในตำบลหนองสลายอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สวยมากเลย หายากนะครับ พื้นที่แบบนี้นะเห็นไหม โอเคนะครับ